ฮกคักพี่น้องเอ้ย ได้เคลียร์หาเอาซะก่อน จักอยู่ไสบุเหง้าถั่วดินก็ได้ คุมหญ้าบ่ทันครับ เวียกหลาย เบิ่งแต่ละพี่น้อง เคลียร์เอาซะก่อน จักอันใดเป็นเหง้าถั่วดิน จักอันใดเป็นหญ้า ถอนเบิดมื้อก็บ่ได้พองานครับ ฮกปานดง เฮ้ย เว้ามาละนายพี่น้อง คันบ่เอาก็เสียดาย ปลูก 6 ไร่ครับ จักยามใดสิแล้วบุ พืชระยะสั้นครับพี่น้อง 100 มื้อก็เก็บผลผลิตได้แล้วครับ เป็นรายได้เสริมอีกชนิดหนึ่งครับ นี่แหละครับ รายได้จากเรียวที่ผมสร้างก็ได้ครับ ถอนถั่วดินขายนี่แหละครับ
โอ้ย สาวๆ ก็อยากไป โอ้ย หัวงอก โอ้ย อยากอายคนแน่ สาวๆ เอ้ย เออ อยากเข้า เอาแต่หัวเขาเก่าเด่น ปานหัวแมงกะพรุนดูโลด โอ้ย ปอบเฒ่า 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 มึงบ่อยากอาย ก้มโกโจ้ไปโลด วันนี้แม่นี่แหละ ก็ขอถ่ายบักทุเรียนกู มันสิไปยืนก่อน
หลายขั้นตอนขนาดครับ กว่าสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาท วิถีชาวไร่ชาวนาก็แนวนี้แหละพี่น้อง รายได้ครับ รายได้เสริม
คนซื้อแหม่มมาเฮ็ดแฮงที่ได้ไปขาย
เห็นผมไปขายทางใดโลละ 40 บาทก็อย่าต่อเด้อพี่น้อง
ออกไปกูคู่ไปก่อนล้วนแล้ว
ถืกคักละครับ
ตาลเบิด